สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ สามแม่ครับวันนี้ครับสามแม่ลูกติดสองแม่นะครับแล้วก็อีกแม่หนึ่งเป็นแม่เดี่ยว โอ้โหวันนี้มีท้องแก่ด้วยครับอ่างใหญ่นะครับ ฝากไปนิดนึงครับ0989880053นะครับเป็น ID Line ครับ ท่านที่สนใจนะครับ ถ่ายคลิป เปิดราคาควายนะครับก็แอดไลน์เข้ามาครับ ในเขตนครสวรรค์นะครับอุทัยธานี <coughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชัยวัฒน์ทวีกันไถ่ครับ แจ็คอยู่บ้านทุ่งกระถินอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับหมู่ที่เท่าไหร่นะเนี่ย
หมู่ที่2ครับ
หมู่ที่สองเนาะ
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่เงินครับ
ชื่อแม่เงินนะ ส่วนสูงที่เราวัดตะกี้เนี่ย ได้ที่
134
134นะรับประกันนะครับรับประกันที่134อาจจะ35นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
แม่นี้ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูก ในท้องน่าจะตัวที่4ครับ
ในท้องนะตัวที่สี่
ครับ
โอ้โหอ่างยักษ์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ลูกเป็นเพศ
เมียครับ
เมียอายุเท่าไหร่ครับลูกน้อย
ลูกประมาณ8 เดือนนะครับ8 เดือน
ประมาณ8 เดือน
ครับ
หน่อยๆ
ครับ
เป็นเพศเมียนะครับเป็นพ่อในทัพครับลูก
ลูกพ่อบ้านๆอุทัยเราครับ
พ่อบ้านๆนะครับแล้วอยู่ในท้องแม่มีไหม
มีครับ มีครับท้องแก่แล้ว
ท้องแล้วพ่อไหนครับ
พ่อบ้านเหมือนกันครับ
พ่อบ้านเหมือนกันเนาะ
ครับ
ประมาณกี่เดือนอยู่ในท้องแม่
ประมาณ7 เดือนนะพี่
7 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้ 150,000 ครับ
150,000 บาทนะครับต่อรองได้เนาะ มีตาแต้มนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อแม่เงินนะครับยอลูกยอยอมีตาแต้ม ชัดเจนนะครับ แล้วก็มี
เชื่องครับเลี้ยงง่าย
จุดรอบคางนะครับ ลองเงียหน้าขึ้น จุดรอบคางนะครับพร้อมตาแต้ม7 จุดครบนะครับมีอ่องชัดเจนดีนะครับอ่องชัดเจนแล้วก็ อ่องที่สองนี่อ่องผูกโบนะครับ หน้าอกกว้างนะครับลูกมะพร้าวใหญ่ครับแข้งขาเป็นสีขาวนะครับถุงเท้าชัดเจนดีเล็บห่างสั้นนะครับ เล็บดีมากเลย เล็บสวยดีครับเป็นเล็บ กะลานะครับ เล็บสั้นฉีกห่างครับ ลูกมะพร้าวใหญ่ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ใบหูสีขาวขนชัดเจนดีครับแม่นี้ หัวใหญ่นะครับลำตัวหัวใหญ่แล้วก็มีปากใหญ่นะครับ ปากใหญ่มีสีขาว อัตลักษณ์ของควายอุทัยนะครับลักษณะแบบนี้ <coughs> โอ้ย เตะตัว นี่ครับอ่างดีครับ ส่วนสูง134 35นะครับตอนนี้ท้อง7 เดือนพ่อที่ทับเนี่ยตัวใหญ่ไหมครับเคยเห็นไหม
พ่อของมัน
พ่อที่ทับแม่เนี้ย
150กว่า
เหรอ โอ้โห
ควายบ้านเราอุทัยธานี
ท้ายโอ้โหท้ายนะครับเต็มปึ๊กเลยครับ มะนาวตัดนะครับท้ายมะนาวตัดท้ายเต็มดี ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ลูกสาวมานี่ลูกมา โอ้ ลูกสาวก็อัตลักษณ์ดีเหมือนกันนะครับแข้งขาทำท่าดีครับ อายุ8 เดือนกว่านะครับ150,000 บาทนะครับต่อรองได้ราคานี้พร้อมส่งไหมส่งได้ไหม
ไม่ส่งได้ครับแต่
ถ้าสมมุติว่าซื้อราคานี้เลยส่งได้เลยใช่ไหม
ค่าส่งต้อง ก็ต้องโทรมาคุยกันนะครับ
<laughs>
ถ้าไม่ไกลมากก็รวมส่งให้ได้ครับ
แล้วประมาณกี่โลส่งฟรีได้
ก็ประมาณ150โล
150 โลนะ
ใช่ครับ
150 โลจากนี่ไปถึงไหนเนาะเนี่ย สมมุติให้ฟังก่อนสมมุตินะ
ก็เอางี้ทำไมต่อราคาก็รวมส่ง
นะ
<laughs> ทำไมต่อราคาก็
ถ้าไม่ต่อราคาก็ส่งได้อีสานก็ส่งได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่ครับ อุทัยนะครับ
แม่นี้เลี้ยงง่าย
แม่นี้คืออุทัย 100% นะครับแม่นี้ครับ
กินเก่ง
ไม่มีปนมูล่านะครับรังนมสีชมพูนะครับสีเต้าครบนะครับ
เชื่อง
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
แม่นี้เลี้ยงมาจะ2 ปีแล้วครับ
จะ2 ปีแล้ว
ซื้อคนแก่มา
ลูกมีชื่อไหมตั้งชื่อลูกยัง
ลูกชื่อแดงครับ
ลูกชื่อแดงนะครับ เนี่ยน้องแดง
ไม่มีตำหนิ
โอ้ยท้ายดีจังเลย อันดีนะลูกนี้นะ
ครับ
อัตลักษณ์ดีนะครับไปหูสีขาวตาแต้มก็มีนะครับอ่องก็มี2อ่องนะครับแข้งขา ถุงเท้าชัดเจนดีนะครับ แม่ก็ ดูขวัญสิ ขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ จะอยู่ข้างบนนะครับจะอยู่ข้างบนตะคุย มองข้างๆไปอย่างเงี้ยจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็มาตรงอู่ข้าวเนี่ย ก็ยังไม่เห็นนะครับก็ยังไม่เห็นเรียบไปเลย
ไป
ไม่มีขวัญไม่มี อันนี้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิมีไหม แต่อยู่ดั้งมีไหมอยู่ดั้งนะครับอยู่ตรงดั้ง มีสองขวัญนะครับมีขวัญคู่อยู่นะครับแบบนี้นี่ ขวัญสองทางนะครับ เป็นขวัญมงคล ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีนะครับ หาบเงินหาบทองเอ้ยมารวมอยู่ฝั่งนี้เลยเนี่ยสามขวัญเลยนะครับฝั่งนู้น <laughs> ไหลมารวมอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับมี3 1 2 3เลยนะครับ แล้วก็อู่ข้าวอู่น้ำตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แม่นี้ ท้ายสวยนะครับ ยออีหลายอสิมุนไปทางได้หางดอกไหม
ไม่ดอกครับไม่ดอก
หางไม่ดอกนะครับ ท้ายมะนาวตัดนะครับ ท้ายจะเต็มนะครับเต็มลงมา ยันข้างล่างเลยนะครับ150,000 บาทครับพร้อมลูกเพศเมีย8 เดือนกว่านะครับอยู่ในท้อง7 เดือน เป็นพ่อ คุมฝูงนะครับ
ครับ
ทับไว้ ชื่อแม่เงินนะครับ เอาละเราไปแม่ต่อไปครับ ทั้งหมด3แม่นะครับวันนี้ <coughs> แม่นี้เนี่ย โอ้ แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
นี่ชื่อแม่สวยครับ
ชื่อแม่สวยนะครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวพายแม่สวยมาแถวๆนี้แหละ แม่นี้ชื่อแม่สวยนะครับส่วนสูงที่เราวัดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ
130นิด
130 บวกนะครับ130 บวก แม่นี้ค่อนข้างยาวนะครับ
ยาวสด
เพิ่งจะได้ลูกน้อยเพศเมียเนาะ
เพศเมียครับ
ตอนนี้อยู่ในท้องก็ว่างอยู่เนาะ
ใช่ครับท้องว่าง เพราะลูกได้
ส่วนสูง130 บวกนะครับแม่นี้ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวนี้น่าจะตัวที่สองครับเนี่ยตัวปัจจุบัน
อ๋อนี่นะ
ครับ
ตัวที่สองอยู่ในท้องยังว่างอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่กับลูก
เปิดไว้78,000ครับ
78,000นะครับ นี่ลูกเพศเมียนะครับ ลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
น่าจะเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่านะ โอ้พ่อก็พ่อฝูงทับไว้เนาะ
ใช่ครับ
ท่านที่ชอบนะครับ แม่ท้องว่างอยู่นะครับก็ แม่นี้ก็ สวยดีนะครับอัตลักษณ์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ มีตาแต้มไม่เห็นอยู่ครับแล้วก็มีจุดรอบคาง7 จุดนะครับ มีอ่อง2 อ่องนะครับ ลูกมะพร้าวหย่อนดีครับแล้วก็ถุงเท้าดี เล็บดีนะครับ เล็บดี ท้องว่าง ยาวแล้วก็ค่อนข้างอ่างอยู่นะครับ ค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างอ่างพอสมควร รังนมสีชมพูนะครับสีเต้าชัดเจนครับไม่ปนมูล่านะครับ
นมมีตำหนิหน่อยครับ
เป็นยังไง
มันมีสี่เต้าเลยครับแต่มันติดกัน
อ๋อมันจะ
ข้างละสองเต้ามันติดกัน แต่น้ำนมใหญ่มาก
อ๋อ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ยาวลูกยาวยาวยาว แต่เวลาเขากินเขาก็ดูดพร้อมกันเลย
ดูด พร้อมกันสองเต้าเลย
ดูดพร้อมกันสองเต้าเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่า น้ำนมจะออกพร้อมกันสองเต้าไหม
ไม่แน่ใจแต่ลูกมากินฟูฟัด
เดี๋ยวนะผมจะพาไปดูครับท่านผู้ชมครับ เป็นนมแฝดนะครับยอลูกยอยอเป็นนมแฝด เป็นนมสี่เต้าจริงครับแต่ว่า เขาจะติดกันเลยทั้งสองเต้านะครับเวลาลูกดูดก็จะดูดพร้อมกันสองเต้านะครับ
แต่รังนมดีมากเลย
แต่รังนมดีนะครับ ไม่มีผลกระทบกับการเลี้ยงลูกเนาะเพราะลูกก็
ครับ กินปกติเหมือนกัน
กินปกติ ลูกก็โตปกตินะครับ เนี่ย ลูกโตปกตินะครับลูกตัวที่สองเขาเนี่ย หางไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่คดไม่อะไร
เนี่ยครับก็ปกติเขาก็เลี้ยงลูกให้ลูกดีส่งน้ำนมให้ลูกดี แสดงว่าลูกกินนมได้ตามปกตินะครับ
ใช่
<coughs> ยอยอยออีหลายอยอ แปลกๆเนาะ
<laughs> กินทวีคูณ
<laughs> สี เต้านะครับแต่เป็นแฝดติดกันให้เห็น เต้าละสองอันนะครับเต้าละสองแฉก
กินแบบทวีคูณเลย
<coughs> แล้วเรื่อง ขวัญนะครับ ฝั่งนี้ตรงนี้หาบเงินหาบทองมีครับ อู่ข้าวอู่น้ำมีตรงสะบักนะครับ แล้วตรงดั้ง ก็จะมีกี่อันหนึ่ง สองไหม
มีอันเดียว
มีอันเดียวนะครับขวัญสองทางมีอันเดียว แล้วก็ฝั่งนี้มีครับสองอันนะครับมีหนึ่งสองนะครับ ห่างกันประมาณคืบหนึ่งแล้วอยู่ตรงสะบักมีนะครับ คือขวัญ แต่70,000เท่าไหร่นะ
78,000
78,000นะครับแม่กับลูก หางดอกไหมครับ
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกรับประกันหางไม่ดอกเนาะ
ครับผม
ท้องว่างนะครับส่วนสูง130บวกนะครับ สนใจก็โทรมา ต่อรองราคานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไหม ส่งได้ไหมหรือยังไง
อันนี้ค่าส่งต้องคุยกันครับ
คนต้องคุยกันนะ
ใช่ครับค่าส่งต้องคุยกัน
เอาละ ชื่อแม่สวยนะครับชื่อแม่สวย
แม่สวยครับ
ไปเราไปที่แม่ ที่สาม ท้ายลืมให้ดูท้ายโอ้ยรังนมใหญ่จังเลยเต้านมนะ
ใช่
ยังใหญ่เลยอะ่ะ ไม่มีผลหรอกครับไม่มีผลอะไรนะครับถึงแม้ว่า นมจะเป็นแฝดนะครับ
ดูทีคูณสองเลย
ลูกก็กินนมได้ สองท่อนะกินทีละสองท่อ <coughs> ตัวนั้นเอาไว้ตรงนั้นก็ได้มั้งเดี๋ยวเราเดินไป สำหรับแม่นี้ส่วนสูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย 32ครับแม่นี้32นะครับชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
132ครับ ชื่อเดี่ยวครับ
ฮะ
ชื่อเดี่ยว
ชื่อแม่เดียวนะครับตอนนี้เขามีลูกอยู่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อเขาก็ เพิ่ง
ลูกขายแยกไปครับ
อ๋อขายลูกแยกไปแล้วคือยังไงแล้วตอนนี้ท้องอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่ท้องครับท้องว่าง
อ๋อ
ครับ
ข้างในไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับรับประกัน
หมอมาตรวจแล้ว
ใช่หมอมาตรวจให้หมอมาตรวจมาซาวเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
คือควายมันขาดน้ำเลี้ยงหน่อยคือ
หมอก็บอกว่าข้างในดี
ใช่ครับ
รับรองว่าไม่หมัน
ใช่ครับ
รับรองว่า
รับประกันไม่หมัน
รับประกันไม่หมันข้างในดีเพียงแค่เขายังไม่ขึ้นสัตว์
ใช่ครับเพราะว่าควายมันผอมจัด
ครับเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เอาเปิดไว้40,000ครับ
40,000นะครับท่านผู้ชมครับ นะให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วตัวเนี้ย
ลูกประมาณ3ตัวแล้วครับ
เหรอประมาณ3ตัวแล้วเดี๋ยวดึงก้มหน้าลงมาสักหน่อยนึงนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ ก็จะมี ลักษณะมีตาแต้มนะครับ ทรงเขาก็ เขาเรียกว่าทรงเขาอะไรนะแบบเนี้ย
<laughs> เรียกไม่ถูก
เขาลอมใช่ไหม
ครับ
เขาจะออกลอมๆนะครับแล้วก็พลีเขานะครับ พลีเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนี่นะครับจะเป็นแบบเรียบๆอ่ะเนาะ
ครับ
จะเป็นแบบเรียบๆนะครับแล้วก็นะยกหน้าขึ้นหน่อย มีจุดนะครับรอบคางอยู่นะครับ มีอ่องให้เห็นอยู่ครับ แม่นี้ก็แข้งขาดีนะครับเล็บใหญ่นะ เล็บค่อนข้างใหญ่นะครับ ถุงเท้า สีขาวอมเทา เล็บโตห่างนะครับสั้น ชื่อแม่สวยนะครับ
แม่เดียว
ชื่อแม่เดียว 40,000 บาทนะครับแม่นี้ ลองหมุนท้ายสิหมุนท้ายมาให้ดูหน่อย
เห็นไหม ขาดน้ำเลี้ยง
นี่นะครับ ท้าย ก็ โอ้รังนมใหญ่ครับ รังนมใหญ่มาก มีสีเต้านะครับตัวนี้สีชมพูชัดเจนนะครับลักษณะ นึกตอนแรกนึกว่ามีโมล่าปนครับไม่มีนะครับ แม่นี้เป็นไทยร้อยนะครับ ยาวแม่นี้ยาว ออกยาวๆแล้วก็ กระดูกโครงสร้างค่อนข้างดีครับ เป็นแม่เดี่ยวนะครับรับรองไม่หมันนะครับรับรองไม่หมันแน่นอน เขาขายลูกแยกออกไป <coughs> เปิดไว้40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยนะ <laughs> เอาละครับมีแม่เดี่ยวนะครับ 40,000 นะครับส่วนสูง132นะครับ รับรองไม่หมันนะครับหางดอกไหมไม่ดอกรับรองหางไม่ดอกนะครับ แล้วก็จะมีแม่สวย แม่สวยนี่ส่วนสูงอยู่ที่30บวกนะครับโอ้ย ยุดน้ำกันจะไปส้นกันไหมล่ะนะ <coughs> รับรองนะครับ รับรองยังหรอวะฮัน ส่วนสูง130บวกนะครับลูกเพศเมียนะครับเดือนกว่าในท้องสถานะยังว่างอยู่นะครับท้องว่าง แล้วก็จะมีแม่ อะไรนะเนี่ย
ไม่เงินครับ
แม่เงินนะครับ แม่เงินเนี่ยโอ้ยอ่างดีจริงๆนะครับส่วนสูง134 35นะครับ แม่นี้อยู่ในท้อง7 เดือนแล้วนะครับท้องแก่ใกล้คลอดแล้วลูก เพศเป็นเพศเมียนะครับ อายุ8 เดือนกว่า เป็นเพศเมีย ท้ายดีครับเต็มปึ๊กทั้งแม่ทั้งลูกเลย 150,000นะครับราคานี้พร้อมส่ง พร้อมส่งนะครับทางภาคอีสานก็ส่งได้นะครับราคานี้ซื้อไปเลยส่งให้ฟรีเลยนะครับ รับรองหางไม่ดอกทั้งแม่ทั้งลูกทุกตัวหางไม่ดอกทุกตัวนะครับหางไม่ดอก เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็พามาที่แม่เผือกอีกแม่หนึ่งนะครับของ คุณแจ็ค แม่นี้ เป็นเผือกท้องแก่นะครับ ชื่ออะไรครับแม่เนี้ย
ชื่อแดงครับ
แม่แดง
ครับ
โอ้แม่แดงให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
น่าจะตัวที่3ครับในท้อง
อยู่ในท้องตัวที่3นะครับตอนนี้ท้องแก่กี่เดือนแล้ว
ใช่ครับ 9เกือบ10 เดือนแล้วครับใกล้แล้ว
9 เกือบ10 เดือนแล้วส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย
126 127ครับ
26 27นะครับโอ้โห
ครับผม
จะเข้า10 เดือนแล้วใช่ไหมท้องเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วพ่อในทัพครับ
พ่อบ้านๆเนี่ยนะครับพ่อเผือกบ้าน
อ๋อพ่อเผือกนะ
ครับผม
พ่อสูงไหม
ก็เกือบ160เลยพี่
พ่อนะ
ครับ
โอ้ เป็นพ่อบ้านก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่พ่อบ้านเผือก
แต่ว่าพ่อบ้านแถวนี้ใหญ่นะครับ พ่อเผือกด้วยนะครับ ลูกอยู่ในท้องนี่อาจจะเผือกนะครับเปิดเท่าไหร่เนี่ยแม่เนี้ย
ลองไว้78,000ครับ
78,000นะครับ
ครับ
78,000แม่นี้ ชื่อแม่แดงนะครับให้ลูกไปแล้วอยู่ในท้องเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่3นะครับ <coughs> ยาลูกยา ขาดีแข้งดีเล็บดีครับ หน้าอกกว้าง เชื่องดีครับเชื่องดี มีเปอร์เซ็นต์ได้ลูกเผือกนะครับเยอะนะครับเพราะว่าพ่อเผือกมาทับ
พ่อเผือกแม่เผือก
แม่ก็เป็นเผือกพ่อก็เป็นเผือกมาทับเนี่ย ลูก ตัวนี้เป็นแม่เดียวนะครับเราเปิดแม่เดียวเพราะว่าลูกของเขาน่ะเป็นตัวผู้นะครับสวย แล้วก็ขายออกไปแล้วเนาะ
ใช่ครับขายออกไปเลย
ขายออกไปแล้วนะครับมีคนมาซื้อไปเลี้ยงแล้วนะครับลูก ทีนี้ <coughs> อยู่ในท้องเนี่ยใกล้คลอดแล้วเนี่ยเข้า50 เดือนอีกน่าจะไม่กี่วันนะครับ จะคลอดแล้วนะครับ พวงหางนี่ พวงหางนะครับจับสูงนะครับพวงใหญ่มากสวยนะครับ ออกสีขาวนวล แล้วก็ท้ายนี่เต็มดีครับ ท้ายเต็มดีนะครับ แล้วก็รังนมใหญ่ดีครับสีเต้า รังนมสีเต้านะครับรังใหญ่ แข้งขาดีครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดี ไม่ใช่เครื่องหมูนะครับ
รถได้อีกไม่นาน ได้กินน่อง
แล้วก็ มี ขวัญ ตกอู่ตรงสะบักนะครับ ทางนี้ก็จะมีหาบเงินหาบทองนะครับอยู่ตรงขาหน้านะครับ อยู่ตรงหูมีไหม หูมี โคนหูมีขวัญไหม
ไม่มี ไม่มี
ทัดมาลานะครับ ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าอยู่ตรงดั้ง ตรงดั้งมีไหม ขวัญสองทางเนี่ยอยู่ตรงหน้าผากนะครับอยู่ตรงนี้
กูดูไม่เป็นเรื่องก่อน
<laughs> ขวัญสองทางถ้าเป็นไฟบางคนนะ ถ้ามีขวัญสองทางเนี่ยคือจะหากินกลางคืนได้ เพราะว่าเรามีขวัญเนี่ยส่องไฟให้เรา
เราก็ไม่เข้าใจขวัญ
<laughs> เป็นสิด้าหัวเอาเนาะ <coughs> นี่นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับขวัญ หาบเงินหาบทองนะครับแล้วก็อู่ข้าวอู่น้ำเหมือนกันนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับแม่แดงนี่นะครับ78,000นะครับต่อรองได้นะครับ
คุยได้
ตอนนี้ท้องจะคลอดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปกติควายก็ท้องอยู่ประมาณ10 เดือนหน่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
10 เดือน11 เดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่นี้นะครับ อีก จริงๆแล้วเนี่ยกะลองกะดูที่ประมาณอีกประมาณสักถึง20 วันไหมเนี่ย
ประมาณนั้น
<laughs> จะคลอดแล้วนะครับจริงๆ
ใช่เพราะมันท้องแก่
ท้องแก่แล้วนะครับ อีกประมาณ20 วันนี่คลอดแน่นอนนะครับ นมก็เริ่มลงมั่งแล้วนะครับ ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
บีบนมนี่น้ำนมไหลแล้ว
ก่อนหน้าจะคลอดเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนมจะลงอย่างเยอะเลยใช่ไหม
นี่บีบนมนมก็ออกเลยนะ
เนี่ยนะ เอาละท่านผู้ชมครับสนใจแม่เผือกแม่นี้นะครับชื่อแม่แดงนะครับลูกตัวที่3อยู่ในท้องนะครับ 78,000นะครับ ไปเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้
ตัวผู้
มีอีกตัวผู้นะครับเป็นตะกอ
เอาใหญ่
อั้น ดีมากเลยนะครับตัวนี้
แต่ก็จ้างเขาเอาครับ
เอาละครับวันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เพศผู้นะครับเป็นตะกอ ชื่อน้องอะไรนะเนี่ย
ตูมตามครับ
ตูมตาม โอ้โหน้องตูมตามนี่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะอ่องเอิงเนาะ
หลักชัดมาก
โอ้โห เดี๋ยวดูหน้าก่อนเป็นลูกยังไงครับพ่อไหนเนี่ย
ลูกพ่อบ้านอุทัยเราเนี่ยครับ
ลูกพ่อบ้านอุทัยนี่นะ อายุประมาณเท่าไหร่นะ
น่า15-16 เดือนประมาณ
15-16 เดือนส่วนสูงเมื่อกี้วัดได้เท่าไหร่
127ครับ
127นะครับเปิดเท่าไหร่ตัวเนี้ย
เปิดไว้33ครับ33
33นะครับ33,000นะครับท่านผู้ชม33,000นะครับแข้งขาก็ดี นี่ เอาไปเช็คสัตว์ได้นะครับตอนนี้กำลังเช็คเลย
ไทย
อ่องเอิ้งนะครับ
ชัดมาก
อ่องเอิ้งนี่ชัดมากเลยอุ้ยช่องไหมสีชมพูนะครับ ข้างล่างก็สวยหน้าอกก็สวยนะครับ แข้งขาเล็บดีนี่33,000นะครับ
ครับผม เอาไปคู่เลยก็คุยได้
เอาไป คู่กันเลยเนาะ
<laughs> ใช่เอากันไปกับแม่แดงก็คุยได้
ครับ คู่กันกับแม่แดงเลยก็ได้นะครับ คุยกันถ้าสองตัวนี่ ส่งได้ไหม
ได้ครับได้ได้
นะ
ได้ได้
คือราคานี้เลยนะ
ใช่ครับ
33,000กับ78,000เนี่ยไปส่งที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ปลอกปลอกอาจจะลดให้อีก
ปลาเลาะได้อีกนะ <laughs> ลดได้ด้วยนะครับ
สวยครับอัตลักษณ์แจ่ม
เดี๋ยวดูท้ายก่อน นี่นะครับ33,000ครับเจ้านี้15-16 เดือนครับ
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกหางไม่ดอก
ชอบอัตลักษณ์มันแจ่ม ชัดเจน
หาบเงินหาบทองก็มียาวลูกยาวยา อันนี้ก็ อู่ข้าวอู่น้ำนะครับอยู่ตรงสะบัก ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน ควายพึ่ง15-16 เดือนนะครับแข้งขานี่ถือว่าใหญ่นะ เนี่ย แข้งขาถือว่ามาดีนะ
อัตลักษณ์ไม่ต้องพูดถึง
น้องตูมตามนะครับ 33,000เอาละสนใจก็โทรมาที่คุณ
แจ็คครับ
แจ็คนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์
097ครับ 943 4280ครับแจ็คครับ
ครับชื่อคุณแจ็คเนาะ
ครับผม
ถ้าจะมาชมก็อยู่ที่หมู่
หมู่2ครับ
2ชื่อหมู่บ้าน
บ้านทุ่งกระถินครับ
บ้านทุ่งกระถินนะครับอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เอาละฟาย Channel ชัยมงคลนะครับก็ขอจบ คลิป ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ